สวัสดีครับ ช่องภูมิสุซาแฟมิลี่มื้อนี้ มีแนวความรู้เก็บความรู้มันเล่าสู่พี่น้องฟังเอา สำหรับผู้ที่จะเฮ็ดโครงสร้างหรือว่าปลูกบ้าน หรืออาคารต่างๆ มื้อนี้ก็ถือว่ามาเห็นแล้วก็อยากนำเสนอต่อพี่ต่อน้องว่าเพื่อการตัดสินใจ ว่าเฮาสิใช้ชนิดใด สิ่งที่เฮาเห็นอยู่นี่คือ แผ่น สันไทเนาะบ้านเฮาเรียกกัน แต่ว่า ทางการเพิ่นเรียกจังไดก็จำบ่ได้แล้วพี่น้องก็มีแต่เรียกว่าสันไท สันไท มันจะมีหุ้มฉนวน กันความร้อน ราคาก็จะแพงกว่าบล็อกกันฉนวนพี่น้อง ราคาจะแตกต่างกันอยู่ สิ่งที่นี่หมายถึงว่า เฮาสิได้ตัดสินใจ และน่าจะเป็นเกิดประโยชน์แต่พี่ต่อน้อง ผู้ที่จะ ตัดสินใจพี่น้องเอา อาคารหลังนี้เพิ่นว่าถามข้อมูลเพิ่นว่าสร้างมาได้ ประมาณ10กว่าปีแล้วพี่น้องคือบคส3พี่น้องเนี่ย ในช่วงนี้ เอา นี่ละพี่น้องหน้าตาของสันไท อายุการใช้งานมาก็ถือว่า10กว่าปี บ่ถึง10บ่ถึง11ปีก็ว่าได้เอาพี่น้อง10กว่าปีน้อยๆอันนี้ คือฉนวนพี่น้อง ระยะการเวลาก็ย่อมมีการสึกหรอ มีการผุพังเกิดขึ้น อันนี้ เอาพี่น้อง ผมเห็นอยู่หลายหลังแล้วผมก็เลยมาเบิ่งหลังนี้ หลังนี้หุ้มฉนวนคือหลังที่เพิ่น อยู่ข้างบน ซึ่งดูแล้วก็บ่น่าเบิ่งเท่าใดพี่น้อง เวลามันขาดยุ่ยออกมา ก็เบิ่งเปรียบเทียบกับ อาคารที่ว่าบ่หุ้มฉนวน ตรงนั้นน่าจะดูดีกว่าพี่น้อง อันนี้หุ้มฉนวนหมายถึงว่า กันความร้อนแล้วก็ ถ้า สิ่งเหล่านี้ อยู่ในบ้านพี่น้องเนี่ยก็คงจะเก็บกวาดขยะอยู่ประจำพี่น้องเนี่ย ก็จะน่าบ่มีความสุขปานใดเพราะว่ามันจะเกิดมลพิษฝุ่นละอองต่างๆ เกิดขึ้นในห้องได้ อันนี้พี่น้องก็ควรตัดสินใจเบิ่งว่า ประโยชน์หรือการใช้งาน อย่างใดจะเหมาะสม กับ บ้านเฮาอาคาร เฮียนซ่านของเฮาเนี่ยพี่น้อง อันนี้ สภาพ ก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ก็ถือว่า เป็นความรู้ที่ เฮาอาจจะบ่รู้มาก่อน ว่ามันเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นได้จั่งใด หลายคนก็คิดว่ามันคงจะดู ได้อยู่หลายสิบปีที่ไหนได้ครับผม เพิ่นถามเพิ่นว่ามันน่าจะอยู่ได้ 4-5 ปี เพราะว่า ความร้อน มันเผาผลาญ เกิดขึ้นแล้วก็ ทำให้ <coughs> ผุพังได้ง่าย เพราะว่าฉนวน มันอาจจะ บ่ว่าลม เป็นลมเป็น สิ่งต่างๆเนาะพี่น้องความร้อนเนี่ย เอา สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะเกิดประโยชน์แก่พี่น้องบ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเพื่อการตัดสินใจ ในอนาคต ว่าเฮาสิใช้ แผ่นสันไทเนี่ยชนิดใด จึงจะเหมาะสมกับเฮา เอาสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ